ครับผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ
คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับ นี่ลูฟี่ธงซากุระนะ ที วี หนึ่งศูนย์หก นะครับล็อตญี่ปุ่นนะฮะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ของเราด้วยนะครับ เพื่อกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับ หรือว่าจะ Super Thanks ให้เราก็ได้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้กันเลยครับ ตัวนี้ผมก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะ สำหรับว่ามีกี่ชิ้นถอดได้ก็คือแขนเขาเนี่ยกับธงเนี่ยมันถอดออกมาได้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชิ้นหลักๆนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบกลับเข้าไปเลยนะ อ่ะ นี่ครับ ตาปั๊มจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ นี่ ชัดๆไปเลย แล้วก็มาดูรายละเอียดกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฉากที่อยู่ในมังงะภาคของชอปเปอร์นะ อ่ะ แล้วก็ดูหน้า นี่คือหน้าโกรธนะครับ เฮ้ย มาทำลายธงฉันได้ไง แล้วก็รายละเอียดของธง ผมบอกเลยว่าสวยครับ แล้วก็เสื้อผ้าชุดนี้เป็นแบบว่ามีการใส่ชุดกันหนาวนะ เพราะว่าเมืองของชอปเปอร์เป็นเมืองหนาว นะครับ นี่รองเท้า สวยงาม ถ้าดูไกลๆก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านข้าง ฝั่งนี้ จริงๆก็ต้องโชว์ฝั่งนี้แหละ แต่ตั้งสูงหน่อยเพราะว่ามุมมุมสายตาของลูฟี่อ่ะเขามอง มองลงมานะ โอเคครับ ต่อไปก็จะมาดูกันที่ตัว เสาใช่ไหม เสาตัวนี้ก็จะมีเขียนไว้นะ เขียนว่า สิบสาม เอ ครับ สิบสาม เอ ซึ่งจะตรงกับฐานครับ นี่ ตรงกันนะครับ เขียนแบบนี้นะฮะ อ่า สวยจริงๆครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับ ว่าจะสวยแค่ไหนครับ ไปครับ เอาละครับ และนี่ก็คือลูฟี่ธงซากุระนะ เออ มันมีหลายธงนะ อันนี้ก็จะเป็นลูฟี่ถือธงนะครับ เพื่อนๆนะครับ ภาคของชอปเปอร์นะ ไปช่วยชอปเปอร์นั่นเองครับ นี่ฮะ ตัวนี้บ่งบอกถึงการเป็น ทรงพลังผู้นำนะครับ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ นี่ครับ โอ้โห ดูผิวหน้าแววตา แล้วก็มี background เป็นธงของอาณาจักรซากุระ นี่นะฮะ ธงเลยแบบนี้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยครับสำหรับการดีไซน์ตัวนี้เหมือนกับมังงะเลย เรียกได้ว่าถอดแบบฉากออกมาเลยครับ เป็นตัวนี้นะฮะ ลูฟี่ขนาดหนาวขนาดนี้ยังใส่เสื้อแบบนี้ครับ โอเค แล้วก็มาดูตัวกางเกงครับ ก็จะเป็นตามสไตล์ของเขานะครับ มีเพียงแค่เสื้อนะครับ กันหนาวนะครับ ที่ใส่เพิ่มเข้ามานะฮะ นี่ครับ แบบนี้เลย รองเท้าอะไรต่างๆ เออ แต่ก็เป็นสีดำนะ รองเท้าฟางของเขานะครับ นี่ดูภาพรวมอีกทีนึง นี่ครับลูฟี่ ถึงแม้จะทำลายธงไปก็ยังปกป้องไว้ได้นะครับ โอ้โห ยิงระเบิดใส่ก็ยังเป็นการแบบต่อสู้เชิงสัญลักษณ์นั่นเอง นี่ยังไงฮะ สวยครับตัวนี้ ใครที่ชื่นชอบลูฟี่นะครับ ต้องเก็บในแต่ละเกาะก็ควรจะมีนะฮะสำหรับลูฟี่ตัวนี้ครับ เอาละครับ ก็มีประมาณเท่านี้ฮะสำหรับลูฟี่ธงครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ